เบิ่งกันดูมันเป็นจังใด หลังนี่ โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง สองแต้มตัวนี้หลังนี้ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ มื้อนี้ผมได้อุปกรณ์มาใหม่นะครับ เป็นตุ้มครับพี่น้อง สิลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับเพราะว่า ผมไปใส่เบ็ดนี่ เอียนมันเฮ็ด เบ็ดผมขาดหลายหลังแล้วนะครับผมว่าเอียนแท้ๆนะครับ บาดนี้สิเอาตุ้มไปใส่เบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ เบ็ดเอามันบ่อยู่นะครับ ไปพี่น้องลองตามไปเบิ่งครับผม อ้าวครับ พี่น้อง หลังแรกใส่หม่องนี้นะครับ เพราะว่าเที่ยวก้อนนี่เบ็ดผมขาดอยู่หม่องนี้นะครับนี่ เอามาใส่หม่องเบ็ดขาดเลยนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้องฟักมุนๆนะครับ ตอกหลังไว้ตอกหลักไว้น้ำครับผม นะครับผม ใส่ไว้แนวนี้นะครับ เอาหมองนี้อีกหมองนึงครับผม ตอกหลักไว้ครับ เพื่อเอียนใหญ่มันเข้า ไปหลังต่อไปครับ เอาครับผมมองนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ ไปครับผมหลังสุดท้ายครับบัดนี้ เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับสับนะครับ ไส้เดือนเอามาสับละเอียดนะครับผมสับแหลกๆเลยนะครับ ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายนะครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันครับผม ไป มามาครับพี่น้อง มายามตุ้มเอียนนำกันนะครับ ยามมื้อเช้าครับผม เบิ่งกันดูมันเป็นจังใด หลังนี่ โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง สองแต้มตัวนี้หลังนี้ครับ ไป หลังต่อไปครับมาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง เออเป็นจังใดหลังนี้ โอ้หลังนี้ตัวหนึ่งครับ แต้มหนึ่งครับหลังนี้ มาหลังต่อมาครับผม เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นจังใด หากินแนวใหม่ครับใส่ตุ้มบาดนี้ โอ้ย หลังนี้ก็เข้าครับพี่น้องแต้มหนึ่งครับตัวนี้ โอ้ย เข้าเกือบคู่หลังเลยเหลืออีกสองหลังครับบาดนี้ มามาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับพี่น้อง นะครับ เป็นจังใดหลังนี้ โอ้ย หลังนี้บ่บ่เข้าครับพี่น้อง <laughs> โอ้พลาดครับหลังนี้พลาดพลาด มาหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เหลือตุ่มอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไว้หาหลัง ตัวนี้ใส่ไว้ในในแน่ครับผม เป็นจังไดโอ้ย โอ้ พลาดอีกครับ ใส่หาเข่าสามพี่น้อง ไปเดี๋ยวขึ้นไปนับแต้มอยู่เทิงเถียงครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลาไหลนะครับเอียนนะครับ ล่องตุ่มไม้นะครับมื้อนี้นะครับ มานับเบิ่งว่าสิได้จักแต้มครับพี่น้องไป หลังแรกครับพี่น้อง สองตัวครับผม หลังต่อมานะครับ หลังนี้ได้ตัวหนึ่งครับ อีกหลังครับพี่น้อง หลังนี้ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง สรุปได้สี่แต้มนะครับมื้อนี้ ครับพี่น้องลองตุ่มไม้ครับมื้อนี้ ได้สี่แต้มนะครับผมเอียน ใส่งามๆครับผมสี่แต้มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวเทื่อหน้ามาใส่ให้เบิ่งใหม่อีกครับ